พี่ยะครับ
ว่าไงครับคุณแอนดี้
เราจะแชทกันไปอีกนานไหมครับ
เราก็จะแชทกันไปเรื่อยๆครับคุณแอนดี้
โอ้โหพี่สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับคุณแอนดี้ครับ
อย่าให้ผมต้องทรมานอยากคุยกับพี่มากเลย
แหมอยู่ที่นี่มันท่ามกลางธรรมชาติท่ามกลางสายน้ำและเสียงนกร้อง
แหม ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงและนี่คือคอนเซปต์ของเรา
ครับ Parque พุทธบูชา48ครับ
จริงๆนะเข้ามานั่งนี้แล้วมันรู้สึกเย็นสบายอ่ะ
มันเหมือนได้ผ่อนคลายครับ
เนี่ยข้างหลังก็เป็นน้ำข้างๆก็เป็นต้นไม้สีเขียว
ครับ ฮะ ครับโครงการของเราได้รับการออกแบบโดย A49 นะครับโดยเน้นเอาตัวอาคาร 2 อาคารรายล้อมด้วย Activity ส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่แล้วก็สวนส่วนกลางซึ่งมีพื้นที่สีเขียวอยู่ใหญ่มากครับ
ครับ ฟิตเนสก็มีใช่ไหมฮะ
มีฟิตเนสด้วยนอกจากนี้เรายังมีพื้นที่ส่วนกลางแทรกอยู่ในตัวอาคารระหว่าง
อ่าฮะ
2 อาคารด้วยไม่ว่าจะเป็น
ยังไง
Pocket Garden เอง
อ๋อเหรอ
นะครับแล้วก็มีตัว Library ด้วย
อ๋อมีห้องสมุดด้วย
มีห้องสมุดด้วยเราสามารถไปทำกิจกรรมอ่านหนังสือหรือว่าทำกิจกรรมทำงานอะไรที่ห้องสมุดได้สังสรรค์กับเพื่อนฝูงได้
เลิศมากเลิศมากเลิศมากนะฮะแล้วโครงการของเรานี่อยู่บนพื้นที่เท่าไหร่ฮะ
เห็นไหมครับ ครับ ประมาณ3ไร่เศษครับคุณดี้
3 ไร่เศษก็มีอยู่2ตึก
ครับ ครับ2 อาคาร
ซึ่งเป็นรูปตัว L cross กันแบบนี้
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมมีทั้งหมดกี่ยูนิต
ทั้งหมดมี363ยูนิตครับ
363 ยูนิตมีกี่แบบครับห้อง
ครับมีทั้งหมด2แบบครับ one bedroom พื้นที่ใช้สอย 26-40 ตารางเมตรแล้วก็ two bedroom พื้นที่ใช้สอย 51-60 ตารางเมตรครับคุณแอนดี้
โอ้ใหญ่พอสมควรเลยนะ
ครับผม two bed เราค่อนข้างใหญ่ครับ
โอ้โห อย่างนี้แปลว่าแถวด้านหน้านี้ยังพอมีอยู่บ้าง
ยังพอมีแต่ว่าก็ใกล้หมดแล้วครับคุณแอนดี้
โอ้โหคุณเอ้ยได้มาแบบนี้นะฮะ
<laughs> ครับ
เฟซมาทางด้านนี้ส่วนกลางเนี่ยโอ้โหมีความสุขกันเลยทีเดียว
ครับ ครับ ครับ
และ location ก็อย่างนี้เลย
สุดยอดครับ
นะเดินทางกันยังไง
ครับ ด้วย location ของเราอยู่ใกล้แค่นี้เองครับคุณแอนดี้
ครับ
ไม่กี่ก้าวจากเทคโนพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับแล้วก็
ครับ
สวนธนบุรีรมย์
อยู่ตรงนี้เอง
อยู่ตรงนี้เองแล้วก็สถาบันกีฬาเฉลิมพระเกียรติครับสะดวกสบายมากครับ
นะฮะ ครับ ครับ
เห็นไหมครับคุณแอนดี้ข้างนอกยังได้อารมณ์ขนาดนี้เดี๋ยวจะพาคุณแอนดี้ไปชมข้างในกันบ้างว่าจะอารมณ์ประมาณไหน
อ่ะได้เลยครับแต่ผมว่าต้องสวย
ครับ ขอเชิญครับคุณแอนดี้ครับ
ว้าว โอ้โห นี่ สุดยอด digital door lock นะฮะ อันนี้ให้ด้วย
ครับ ให้ด้วยครับผม
นะครับ
นอกจากนี้เรายังมีระบบ Sound System ด้วยครับคุณแอนดี้
ฮะ คืออะไรอ่ะ
ระบบ Sound System นี่ก็จะเชื่อมต่อกับบลูทูธได้โทรศัพท์เปิดเพลง
ฮะ
สนุกสนานปาร์ตี้ได้เต็มที่เลยครับ
คือติดลำโพงไว้ทั่ว
ถูกต้องครับบีเป็น
ทั้งห้องแล้ว
built-in ลำโพง
นี่เลยนะครับ เข้าไปนี้นะฮะบลูทูธ
ครับ
connect เรียบร้อย
There's a fire starting in my heart,
เจ๋งมาก
เจ๋งมากครับ
reaching a fever pitch, it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship bare.
<laughs>
See, I'll leave with every piece of you.
โอ้ เสียงดังมากเลยอะ
เสียงดังมากครับ ระบบเสียงดีมาก
Don't underestimate the things that I
เอ้า พี่ครับ มีคนโทรมาฮะ
ฮัลโหล ว่าไงครับ
พี่ยาคะมีคนมาขอพบค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่สะดวกพอดีคุณแอนดี้จากรายการ Home Buyer Guide มาเยี่ยม เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ลงไปนะ
โอเคค่ะ
ครับ โอเคครับ บ๊ายบาย
Bye. Oh my God, this is so good. ชอบวิดีโอ
Door phone
door phone
ครับ เวลามีญาติหรือว่าใครเพื่อนมาเยี่ยมเนี่ยเราสามารถชมหน้าคนที่มาเยี่ยมได้ว่าเป็นใครเป็นใครนะฮะ
นะไม่ใช่คนแปลกหน้าปล่อยเขาขึ้นมาก็เดี๋ยวแย่เลยทีเดียวแต่จริงๆแล้วก็ที่นี่เนี่ย
ใช่ ครับเพิ่มเสริม
safety ก็ดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีบัตรไม่มีการ์ดก็
ไม่สามารถเข้าได้
เข้าได้อยู่แล้ว
ครับผมเรามี
นะครับ อันนี้แค่เป็นการ double check
double check ครับ
นะครับ
เท่านั้นยังไม่พอครับคุณแอนดี้
อะไรฮะ
ของเรายังให้ fully furnished กับลูกค้าด้วย
ถามจริง
จริงครับ
เฟอร์นิเจอร์ ตู้โต๊ะอะไรต่างๆ ให้หมดเลย
ทุกอย่างให้หมดเลยครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ปะ
โต๊ะเตียง เครื่องใช้ไฟฟ้าเราถือว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษ
โอเค อันนี้ไปคุยกันเอง
ครับ ไปคุยเองครับครับ
นะครับห้องนี้ก็เป็น two beds
two bedroom แล้วก็
นะครับ
2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ
โอเคนะครับ
ครับ พื้นที่ใช้สอย 51 ตารางเมตร คุณแอนดี้จะสังเกตว่า living room เราค่อนข้างที่จะมี space
ใหญ่มาก เนี่ยไม่เชื่อเดี๋ยวคุณผู้ชมนั่งดูนะมานั่งกัน
ครับ ครับ ครับ
ดู คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติคุณเนี่ย
ครับ
สามารถนะฮะได้ห้องที่ face ออกไป
ครับ
สระน้ำหรือสวนเมื่อกี้ที่เราไปนั่งกันมาเนี่ย
ครับ จะยิ่งแบบสูดหายใจเต็มปอดทุกวันครับ
ไม่ อยากออกไปไหนเลย
ใช่ครับ
โอเคนะฮะก็ดูใหญ่อลังการ luxury ดีมากนะครับอ่ะนี่คือส่วนห้องครัวนะครับ
ครับ ครับ
ก็อยู่ใกล้กันหมดเลยดีชอบนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
นี่คือให้อย่างนี้เลย
ใช่อย่างนี้เลยครับคุณแอนดี้สีโทนนี้เลยครับ
สีโทนนี้เลย นะครับ อันนี้ก็เป็น
เป็น top หินแกรนิต
top หินแกรนิต
ครับ
นะครับผมแล้วก็มีชั้น
ครับ
โอเค
ครับ
ดูสิ นะครับ ซิงก์ก็ให้แบบนี้เป็นของเทก้าด้วยโอ้โห
ใช่ครับ
เลิศมาก
ครับ
เยี่ยมครับ อ่ะ อันนี้เป็นส่วนของโต๊ะที่จะให้ด้วยเหมือนกัน
โต๊ะเราให้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อ๋อ โอเคได้
เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับแต่ลักษณะใกล้เคียง
ก็คืออย่างน้อยเนี่ย fully furnished แน่นอน
Fully Furnished แน่นอนครับ
นะครับผมก็ดูแล้วสวยอ้าวแล้ว master อยู่ฝั่งไหนฮะ
ทางนี้ครับคุณแอนดี้ครับ
นี่เลยครับโอ
ครับ เป็นไงค้รับ space เราค่อนข้างจะ
ใหญ่มากเลยคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะ
ใหญ่ ครับ ครับ
ฮะแล้วก็นี่ชอบขออนุญาตนิดนึง
ครับ ครับ
ถ้าเป็นฝั่งสวนอีกแล้ว
ครับ
และถ้าสมมติห้องนอนคุณอยู่ตรงนี้และสระน้ำ
ครับ
สวนต่างๆอยู่ตรงนี้เปิดออกมาแล้วก็
เราได้ take view เต็มที่เลยฮะครับ
คุณครับดูกระจก กระจกนี่ได้รอบด้านเลยอ่ะ
ครับ
นี่ครับเป็นส่วนห้องน้ำนะฮะ
ครับเป็นห้องน้ำครับ
ก็ใหญ่นะ
ครับสุขภัณฑ์เราเป็นของคอโต้ครับ
ครับผม
ครับนอกจากนี้เรายังให้ตัวฉากกั้นห้องน้ำ shower screen เป็นของ Parque ครับอันนี้หนาค่อนข้างหนาครับ
หนามาก นี่ห้องน้ำก็ดูใหญ่มาก
ครับ ครับ
โอเคเลย
แล้วก็ rain shower พร้อมชุด rain shower ครับ
เรียบร้อยนะครับกระจกก็บานใหญ่เลยนะครับ
ครับ
เนี่ยออกมาเห็นห้องก็ดูสวยงามมากนะฮะ
ครับกว้างขวางโอโถ
ข้างนอกก็มีระเบียงด้วย
ใช่ครับมีระเบียงด้วย
นะครับ ไปดูห้องนอนที่2ดีกว่า
ครับเชิญครับคุณแอนดี้
ครับ
อ่ะเดี๋ยวครับคุณแอนดี้
ฮะ
พอดีลืมแนะนำไปอันนี้เป็น ปุ่ม emergency push button
เพื่อ
เราเวลามีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรลูกค้าสามารถกดแล้วก็จะมีสัญญาณไปที่ดังไปที่นิติบุคคล
อ๋อเหรอ
ครับซึ่งมาทำการช่วยเหลือลูกค้าที่มีปัญหาได้
เฮ้ยเจ๋งมากเลยไม่ค่อยมีนะแบบเนี้ย
ครับ ใช่ครับอันนี้เราเน้นเรื่องความปลอดภัย พาคุณดี้มาชมห้องนอนที่2ครับ
ครับ
เรามีเตียงให้แล้วก็มีตู้ built-in ให้ครับ
อย่างนี้เลยปะ
อย่างนี้เลยครับ
อ๋อ
ครับ ครับ
โอเคเลย
ครับ
นี่ นะครับห้องก็ดูอุ่นดีนะ
ครับดูอบอุ่น
กำลังพอดีเปิดไฟเล่นไฟหน่อยก็สวยแล้ว นี่คือห้องวันเบสใช่ไหมฮะ
ใช่ครับห้อง one bed
38 ตารางเมตร
38 ตารางเมตร1ห้องนอน1ห้องน้ำครับคุณเอ็ดดี้
ครับผมโหก็ใหญ่นะ
ครับ ใหญ่
แต่อันนี้ครับของแท้และแน่นอน
ครับ
เตรียมตัวนะคุณผู้ชมครับคุ้มค่ามาก ว้าว แล้วมีกึ่ง terrace ของเราออกไปนิดนึงนะ
ใช่ครับ
ได้เหมือนกันนะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นของเราหมดเลย
ใช่ครับของเรา
นะฮะโอ้โหสุดยอดมาก
ครับ
ผมว่าโอเคเลย บรรยากาศของโครงการนะฮะ แล้วก็
ครับ
fully furnished
ใช่ครับ
นะที่มอบให้กับห้องเรา
ครับ
เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่า ตอนนี้สร้างเสร็จหมดยัง
สร้างเสร็จตอนนี้ 100%พร้อมเข้าอยู่อาศัยเรียบร้อยครับ
Yes นี่แหละผมชอบโครงการแบบนี้
ครับ
เสร็จปุ๊บเห็นปั๊บซื้อได้ย้ายมาอยู่เลย
ครับ ครับ ย้ายมาอยู่ได้เลยทันที
นะครับผม มีอะไรที่อยากอัปเดตข้อมูลไหมฮะ
ก็ของเราเนี่ยเราบริษัทนอร์มาเองเราเน้นเรื่องคุณภาพงานนะครับ สังเกตจากว่าวัสดุแต่ละอย่างเราคัดเกรดพรีเมียม
ครับ
นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เรายังเน้นในเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับ เรามี maintenance service
ครับ
ทุกในเดือนที่ 3 เดือนที่ 6 เดือนที่ 18 แล้วก็เดือนที่ 24 เราการันตีให้ลูกค้าถึง 2 ปีคือ 24 เดือน
ที่นี่เราก็มี
ครับ
2 แบบย้ำอีกทีครับ one bed กับ
ครับ
two bed
two bedroom
นะครับผมนี่ก็คือส่วนของ
ครับ
one bed นะครับ
ครับ
เริ่มต้น
เริ่มต้นที่ one bedroom 2 ล้านบาท
2 ล้านบาท
ครับ
เท่านั้นเอง
เท่านั้นเองครับ ส่วน two bedroom เริ่มต้นที่ 4 ล้านบาทครับ
โปรโมชั่นครับ
ครับโปรโมชั่นตอนนี้เราการันตี 6%ต่อปีสำหรับค่าเช่า แล้วเราเป็นผู้ดูแลในระยะเวลา 2 ปีนะครับ
ชอบก็รีบมาแต่ถ้ายังไม่รู้ว่ามายังไงช่วยบอกหน่อยครับ
ครับ ก็คือมาที่ถนนพุทธบูชาซอย 48 โครงการเราอยู่ติดถนนใหญ่พุทธบูชาเลย
แค่นี้เองคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ยามากๆนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ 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 ครับขอบ